วิธีสร้างบุญบารมีหรือที่ตั้งแห่งการทำบุญในพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่สามขั้นตอน คือ การให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนา นิยมเรียกกันว่า ทาน ศีล ภาวนา ซึ่งการให้ทานหรือทำทานนั้น เป็นการสร้างบุญที่เป็นเบื้องต้นที่สุด ได้บุญน้อยที่สุดในการทำบุญทั้งสามขั้นนี้ ซึ่งไม่ว่าจะสร้างบุญด้วยการให้ทานมากมายเพียงไร ก็ไม่มีทางที่จะได้บุญมากกว่าการรักษาศีลไปได้ และถึงจะถือศีลเข้มข้นเคร่งครัดอย่างไร ก็ไม่มีทางจะได้บุญมากเกินไปกว่าการเจริญภาวนาไปได้ ฉะนั้น การเจริญภาวนาจึงเป็นการสร้างบุญบารมีที่มีกำลังสูงที่สุด